สวัสดีค่ะ เอนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Yandere School ซึ่งในเกมนี้เราจะเล่นเป็นตัวละครยันเดเระเพื่อไปจีบรุ่นพี่คนนั้นที่เราแอบชอบ ช่วงนี้ก็จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะลงคลิปทันหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะ ไม่รอช้า เราก็มาเริ่มกันเลย ยินดีต้อนรับสู่การเปิดเรียนวันแรกนะจ๊ะทุกคน ห้องเรียนแสนอบอุ่นกับแสงจากพระอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในห้อง ฉันได้ติดตามผู้ชายคนหนึ่ง เขาอยู่ม สามทับหนึ่ง มีชื่อว่ามาคิโอะโซโนะ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงรักเขา แต่แล้วฉันก็ได้ยินเพื่อนๆเขาคุยสนทนากัน เธอเลิกกับเขาคนนั้นแล้วเหรอ เขาอายุเท่าไหร่หรอ สามสิบห้าหรอ ผู้ชายคนนั้นแม่งเรื่องมากจะตาย ฉันต้องการผู้ชายที่ใส่ซื่อ ผู้ชายที่เราเจอเมื่อกี้เขาชื่ออะไรนะ อ๋อใช่ มาคิโอะโซโนะ เขานั่นไง เธอจะจีบเขาใช่ไหม ใช่แล้วเพื่อนรัก หลังเลิกเรียนฉันจะไปจีบเขาให้ได้คอยดู ฉันจะไม่ยอมให้แกจีบคนที่ฉันรักได้หรอก ฉันจะฆ่าแก เมซาอิโตะ ฉันจะไม่ยอมให้แกจีบรุ่นพี่ที่ฉันรักได้หรอก ก่อนอื่นขอเตรียมอาวุธที่สามารถฆ่ามันได้ นี่คงจะใช้ฆ่าแกได้นะ ที่ขุด มันสามารถใช้ฆ่าแกและฝังแกได้เช่นกัน <laughs> ไปดีกว่า หานางหัวม่วงกัน อยู่นี่ใช่ไหม สวัสดียันเดเดะมันพูดอะไรเกี่ยวกับรุ่นพี่
เธอเคยดูนั่นไหม รายการโดราม่าป๊อปปูล่าล่าสุด ช่วงกลางคืน
ใช่ไม่เร็วนะ ฉันคิดว่ามันมีความรู้สึกถึงจุดจบ ทุกคนจะตายหมด ในขณะที่พวกเธอดูพานาม่าอะไรนั่น รู้ไหม ฉันแอบดูวิดีโอแชทเกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์ของผู้ชายบางคน
ฉันเหนื่อยกับการเรียนว่ะ มันน่าเบื่อ ฉันจะไปซื้อของในสุดสัปดาห์นี้ จะไปด้วยกันไหม
ฉันหิวน้ำ ฉันต้องการดื่มน้ำมีไหม
หิวก็ไปซื้อดิ ถามอยู่ได้
แน่แล้ว โอกาสที่เรารอคอยก็มาถึง ยันเดเดะฉันจะจีบรุ่นพี่คนนั้นให้ได้ ยิ่งแกพูด ฉันก็ยิ่งหมั่นไส้แก ยานี่แน่ ไปตายซะ บังอาจแย่งรุ่นพี่ที่ฉันชอบ หวังว่าไม่มีใครเห็นนะ ยังดีนะ ที่อีกสองตัวไม่เห็น เพื่อนหนูแค่วูบเป็นลมเฉยๆค่ะ หนูจะส่งเธอไปห้องพยาบาลเอง ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าแกอยู่ที่นั่น แกจะมีความสุข ที่ได้เป็นชาวสวนเฝ้ามะม่วงตลอดไป <laughs> เกือบจะถึงแล้ว เกือบจะถึงที่ที่แกจะอยู่แล้วมีความสุข มันก็คือที่นี่นี่แหละ เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับแก ขอให้หลับสบายนะ อีหัวม่วง ได้เวลาที่เราจะไปจีบรุ่นพี่กันแล้ว นั่นไงรุ่นพี่ หนูมาแล้ว สวัสดีค่ะครู สวัสดียามเช้าอันสดใสกันด้วยนะ นักเรียน หนูขอคุยอะไรกับรุ่นพี่ได้ไหมครู ได้เลยตามสบายนักเรียน รุ่นพี่จ๋า สวัสดีค่ะ
สวัสดี น้องมีอะไรเหรอจ๊ะ
อืม รุ่นพี่
อ้าวว่าไงอากาดิจัง
เราสองคนไปกินกาแฟที่ไหนสักแห่งด้วยกันดีไหม
ไว้ช่วงหลังเลิกเรียนก็แล้วกันนะฉันรู้สึกว่ามันดีนะที่ได้กินกาแฟ แต่เธอต้องจ่ายเงินด้วยล่ะ เพราะเงินฉันไม่ค่อยมี
ในช่วงหลังเลิกเรียน
ที่นี่มันช่างสวยดีนะฉันดีใจที่เธอชวนฉันฉันได้กินอาหารฟรี
รุ่นพี่จะสั่งอะไรก็สั่งได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงเอง
ขอบใจนะน้อง โอ้ย
ขอโทษค่ะรุ่นพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันก็แค่กลับบ้านไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆ ไม่มีอะไรมากนะ ไปละไปละ
<sighs> มันช่างเป็นวันที่ยากลำบากซะเหลือเกิน ฉันต้องพักผ่อนแล้วตอนนี้ อ่า บ้าสิ้นดี ไอ้เจ้าถ้วยกาแฟแห่งซวย เกือบจะจีบรุ่นพี่ติดแล้วเมื่อกี้ แต่กาแฟดันมาหกก่อน รสชาติไม่อร่อย ไม่น่ากินเลย ไม่ชอบกินกาแฟ เพราะว่าตอนเด็กแม่ชอบบอกว่ากินแล้วไส้รั่ว อืม ถุงเท้าเราน่าจะเปลี่ยนนะ ถ้าใส่ถุงเท้าสีขาว สวยและน่ารัก รุ่นพี่คงชอบนะ ชุดนักเรียนชุดนี้สวยจริงๆ จะจีบใครแล้วก็จีบไม่ติด อยากได้ชุดเมดอ่ะ รุ่นพี่ชอบสาวชุดเมด ไม่มีเงินจ่าย งั้นเอาถุงเท้าสีขาวก็แล้วกัน ยังน่ารักสมกับเป็นยันเดะหน่อย อ้าว ทำไมเป็นถุงเท้าสีดำเนี่ย ลืมไป เราลืมกดพูดอ่อน นี่แหละ สวย น่ารักดี ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาต้องไปโรงเรียนจีบรุ่นพี่ต่ออีก เป็นประจำเลยที่เราไม่เปลี่ยนชุด แล้วยังเผลอเอาชุดนักเรียนเป็นชุดนอน นอนดีกว่า